วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าที่ประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จจากที่ประทับโรงแรมเดอะดอยเชสเตอร์ ไปยังภัตตาคารจินซ่าเซนต์เจมส์ พระราชทานพระวโรกาสให้นายธานีทองภักดี เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน และนางนพนุชทองภักดี ภริยาเอกอัครราชทูต เฝ้าถวายพระกยาหารค่ำ ในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อทรงงานวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ กับสถาบันทางวิชาการในกรุงลอนดอน เพื่อทรงแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ และนำความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทยอย่างยั่งยืน อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างมิตรไมตรีระหว่างประเทศให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสามเหล่าทัพ หัวหน้าสำนักงานต่างๆประจำสหราชอาณาจักรและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมด้วย โอกาสนี้เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ขอพระราชทานพระอนุญาต ดื่มถวายพระพร ให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน